ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งให้กับแปดหนุ่มโสดในฝันทุกคนค่ะ โอ้โห สวัสดีหนุ่มๆนะคะ มีแหวนมีดอกไม้มาพร้อมเลย แต่วันนี้ไม่รู้จะสละโสดกับใคร เพราะว่าเจ้าสาวเยอะเหลือเกินนะคะ เต็มงานไปหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจัดเก้าอี้กันแป๊บหนึ่งนะคะ เลือกนั่งตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ โอ้โห นี่ขนาดแค่เอามาแค่เปิดตัวนะ ด้วยเพลงไม่กี่เพลง สาวๆยังนั่งดูมีความสุขอมยิ้มกันขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าในวันคอนเสิร์ตในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ สาวๆโสดทั้งหลายจะมีความสุขขนาดไหนนะคะ โอ้นัทนัทเก็บแหวนแล้ว เก็บแหวนก่อนเลย
เก็บก่อน เก็บก่อนครับ
แต่ตรงนี้เขาเว้นไว้ให้พี่นั่งใกล้ๆนัทหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม แหม ปล่อยป้าไปเถอะป้าแค่เคยโสดนะอ่ะเรามาคุยกันสำหรับหนุ่มๆนะคะ ชื่อคอนเสิร์ตเขาบอกเลยว่า Bachelor's Dream Concert เพราะฉะนั้น แปด คนนี้ใครไม่โสดยกมือรับมันซะดีๆนะคะ โสดทุกคนหรือเปล่าคะ
โสดนะครับ
<laughs> confirm ว่าโสดใช่ไหมคะ โอเค สาวๆว่าโสดไหมจ๊ะโสดไหม แออโอเค ถ้าโสดงั้นปล่อยให้ผ่านไปเล่นคอนเสิร์ตได้นะคะ พูดถึงเรื่องของหนุ่มโสดก็ต้องมาพร้อมกับผู้หญิงสาวใช่ไหมพี่อยากรู้จังเลยว่าผู้ชายโสดเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงแบบไหนอารมณ์ไหนกัน เอาคนที่เอ่อน่าจะมีประสบการณ์มากสุดน้องตี๋แล้วกันนะคะ
ตรงกันข้ามเลยครับ
เหรอ
จริงๆแล้วผมประสบการณ์น้อยสุดครับ
ต้องปรึกษาพี่บอยพี่ตุ้ยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะอย่างตี๋ตี๋ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
จริงแล้วผมก็ชอบผู้หญิงที่น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ กรี๊ดนี่คืออะไร ครับ
เดี๋ยว สงสัยวันนี้จะไม่สัมภาษณ์ไม่ถึงข้อสุดท้ายนะเสียงหมดก่อนอ่ะ
อ่ะยังไม่ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบชอบผู้หญิงน่ารักแล้วยังไงอีกคะ
ก็ น่ารักแล้วก็ถ้าหุ่นดีด้วยก็จะดีมากนะครับ
เสียงกรี๊ดเริ่มเบาลง
สัง
เสียงกรี๊ดเริ่มเบาลงละ
สังเกตสังเกตว่าบอกหุ่นดีปุ๊บเสียงเริ่มกรีดน้อยลง เริ่มหาหุ่นดียากขึ้น
แต่ไม่เป็นไรถ้าสาวน่ารักแล้วหุ่นไม่ดีพี่ตี๋ช่วยได้พาไปไหนดีคะ
ก็ถ้าสาวน่ารักแต่ยังหุ่นไม่ดีเนี่ย
อ่า
ก็แนะนำให้ไปแมรี่ฟาสเลยครับ
โอ้โห
ประมาณนั้น
เพราะว่าพี่ตี๋เองนี่เขาก็เพิ่งได้รางวัลรางวัลมานะคะแหมคนต้องน่ารักและต้องรูปร่างดีด้วยแต่ไอเรื่องความหวานความห้าวนี่ไม่เกี่ยวกับความชอบของตี๋ใช่ไหมคะไม่เกี่ยวใช่ไหม
ก็ ยังไงก็ได้ครับจริงๆแล้วเป็นคนง่ายๆครับง่ายๆ
อ่า อ่ะคนต่อไปคนนี้ติดติดกันเลยว่านนะคะว่านชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ครับ ตี๋ออกตัวแสลงเลย
อ่า
จริงๆแล้วผม
ทำไมมีผู้ชายปนอยู่ด้วยล่ะครับ ครับ
ก็นิดนึงนิดนึง
เออ ผมชอบผู้หญิงแบบว่าพูดเก่งนะครับ แต่ว่าเรียบร้อยนะครับ
เออ อ้าวพูดเก่งเหรอเรียบร้อยเหรอ
อย่างเช่นแบบว่า แบบแอร์การบินไทยอย่างเงี้ยครับ
อ้าย
ก็น่ารักดีหรือว่าเป็นสจวตก็ได้ไม่เป็นไร
จะจบนะ
ได้
ณจุดนี้เวลานี้ moment นี้ว่าได้เลือกแล้ว
จะดีเหรอได้ได้ ครับ
คือชอบแบบว่าดูดีรักมีใจรักในการบริการ
อ่ะรักบริการอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋ออย่างอย่างสาวการบินไทยว่างานอย่างนี้นัทเขาต้องรักสาวแบงค์หรือเปล่าคะเอ๊ะ
ผมว่าจริงๆแล้วก็อาชีพอะไรก็ได้แหละครับอื
ค่ะ
มไม่เกี่ยว
คนนี้เขามาอบอุ่นนุ่มลึกตลอดเลยนะคะ ยังไม่ได้ตอบเลยนะ ยังไม่ได้ตอบเลยแต่เรื่องผู้หญิงในฝันเนี่ยนะนัททิวกับต้อนพี่จะไม่ถาม เพราะว่า
ทำไมอะครับ
ดูจากหน้าเขายังละอ่อนเกินกว่าจะสะกดคำว่ารักเป็น
พี่ครับดีแล้วแหละพี่ที่ไม่ถาม
ฮะ ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไร
เพราะว่าต้นหลับสนิททุกคืนนะไม่เคยฝันครับผม
อ๋อ
โอ้ ก็เลยไม่มีผู้หญิงในฝัน
โอ้ย พี่บอยพี่บอยกับพี่ตุ้ยต้องช่วยแล้วนะคะเพราะว่าถ้าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องความรักต้องเป็นสองคนนี้
อ๋ออ๋อไม่ครับผมกับพี่บอยเป็นเกย์ครับ
เออ ไม่ต้องตอบเลยใช่ไหมไม่ต้องถามคำถามต่อไป
ล้อเล่นไม่เป็น
จบข่าวค่ะถามพี่บอยเพราะว่ามีคนเขาบอกมาว่าผู้ชายชอบผู้หญิงร้ายๆจริงไหมคะ
จริงฮะเพราะว่าผู้หญิงร้ายๆเนี่ยคือแบบน่าค้นหาดีฮะ
อันนั้นนั่นนั่น
แล้วก็น่าติดตามตอนต่อไป
อ่า
แล้วก็ชอบผู้หญิงร้ายๆเพราะว่าไม่กลัวอกหักไงเพราะว่ามีเมืองไทยประกันชีวิตมาคอยดามอกให้
โอ้โห
ทำไปกันไว้แล้ว
มีอุ่นใจแน่นอนเพราะมีเมืองไทยประกันชีวิตอยู่กับเรานะคะโอ้โหตายแล้วทำไมแต่ละคนเขามี backup ดีกันขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
นิดหนึ่งนะนิดหนึ่ง
นิดนึงนิดนึง